10 ตำรวจเอกพงศพัฒน์ช่วยบำรุงผบ.หมู่งานสภ.อ่าวนางจังหวัดกระบี่ทำหน้าที่ประจำป้อมยามตำบลเขาคามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำบลเขาคามได้ร่วมกันควบคุมตัวนายสาธรพานุมาตรอายุ 39 ปีอยู่บ้านเลขที่ 30 หมู่ที่ 2 ตำบลช้างซ้ายอำเภอ จังหวัดนครศรีธรรมราชผู้ต้องหาลักทรัพย์ผลปาล์มในสภาพเลือดโชกพร้อมของกลางผลทลายปาล์ม 10 ทลายน้ำหนัก 150 กิโลกรัมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.อ่าวนางหลังจับกุมตัวได้เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาขณะที่ได้เข้าไปขโมยผลปาล์มภายในลานเทโชคพมรปาล์มเลขที่ 222 หมู่ที่ 1 ตำบลเขาคลามอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่จากการสอบถามนายบรรทูลภูมิพมรเจ้าของลานเทปาล์มและเป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาคลามทราบว่าเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาได้มีคนร้ายเข้ามาลักขโมยผลปาล์มภายในลานเททางคนงานได้จับได้ขณะที่กำลังขโมยผลปาล์มขึ้นรถกระบะยี่ห้อมาสด้าสีบรอนซ์เงินหมายเลขทะเบียนบใบไม้นหนู4652กระบี่พร้อมด้วยผลปาล์มจำนวน10ทลายน้ำหนักประมาณ150กิโลกรัมจึงแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่เข้ามารับตัวไปดำเนินคดีโดยนายบรรทูลกล่าวด้วยว่าสำหรับนายสาธรเคยเป็นอดีตคนงานซ่อมรถเก่าของตนภายในลานเทปาล์มมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตนจึงได้ไล่ออกไปประมาณปีเศษและในช่วงเดือนนี้ตนเองพบว่ามีปาล์มหายจากลานเทหลายครั้งจึงได้เฝ้าสังเกตและพบว่าในช่วงกลางดึกที่ผ่านมานายสาธรได้นำรถกระบะเข้ามาลักผลปาล์มคนงานจับตัวไว้ได้พร้อมของกลางจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมารับตัวไปดำเนินคดีดังกล่าว